นะครับวันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง ทหารเซียนแห่งหน่วยรบพิฆาตนะครับใครที่อยากอ่านก่อนใครก็ไปอ่านได้ที่เพจหนาวจังขี้เกียจแปลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ เอ๊ะ ปุ้ง ไม่นะหยางชีหลบเร็ว หลบเก่งดีนี่ หยางกงเป็นพวกที่ชอบใช้ปืนเหรอเนี่ยอ่อนจริงๆไม่ว่ายังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี มันก็แค่คำที่มีดีแต่ปากหยานกงนายคิดเหรอว่าฉันจะถูกนายฆ่า ไร้สาระว่ะยังไงมึงก็ต้องตายอยู่แล้วไอ้หยางชี ลาละหยางชี ถ้ามันอยู่ในระยะ3 เมตรฉันมั่นใจว่าฉันเร็วกว่ามันแน่นอน หยุดก่อนพี่ชาย ทำไมถึงต้องห้ามวะน้องชาย เวรละไง พี่หยานไอเด็กนี่มันมีประโยชน์กับเราอยู่ มันจะไม่เสียดายเหรอถ้าพี่ฆ่ามันตอนนี้ หมายความว่าไง อย่าลืมสิพี่หยานสิ่งที่คุณต้องการคือปกป้องตระกูลวู ถ้ามีการตายของตระกูลอู่มันจะเป็นปัญหาสำหรับพี่ในการปกครองตระกูลวูนะ แต่ถ้าหยางชีที่ฆ่าวูป้าเต๋าและหยางกงเป็นผู้มีพระคุณ ที่แก้แค้นให้กับตระกูลวูและถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็น ดีมากน้องชายถ้าหยางชีฆ่าวูป้าเต้าต่อจากนั้นฉันจะแก้แค้นให้ตระกูลวู แกนี่เข้าใจใช้ประโยชน์คนอื่นจริงๆแต่ไอ้หยางชีมันไม่ยอมฟังเราหรอก ถ้ามันร่วมมือกับวูป้าเต้า ปืนก็ทำหาอะไรพวกนั้นไม่ได้ ง่ายนิดเดียวเราก็แค่ใช้ยายนี่เป็นตัวล่อหยางชีให้ออกมา อย่ามาแตะต้องฉันนะ นายได้ยินแล้วนี่ ฉันรู้ว่านายฉลาดฉันไม่คิดหรอกนะว่านายจะปฏิเสธ ไม่ว่ากรณีไหนๆคุณเป็นตัวปัญหาของวันนี้ ทำไมไม่ลองเสี่ยงเอาตัวเองเข้ามาช่วยล่ะ อย่าฝันหวานไปเลยเขาไม่ใช่คนรักของฉันและเขาจะไม่ทำแน่ ฉันเห็นด้วยนะ อย่านะหยางชี พระเอกมาช่วยแล้วพวกนายจะเดินไปเดินมาถึงเมื่อไหร่กันฉันละเย่อเมื่อยเบื่อจะแย่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ามันดีมากน้องชาย หลังจากที่ฉันได้คุมตระกูลวู ทหารของตระกูลวูจะทำให้ ข้ายึดเมืองหลินไห่ได้ เครดิตเหรอ ขอบใจมากสำหรับเครดิต มากันแล้ว พาเธอลงไปครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับแก ได้ หยางชี วูป้าเต้า มาเร็วดีแฮะ จะต้องสู้กับเขาจริงๆเหรอเนี่ย วันนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าคนที่มันฆ่าเสี่ยวเทียนแน่นอน ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงที่จะสู้กับเขาไม่ได้เลยแฮะ ตาย คิดว่าทำได้ก็ลองดู ไอ้โอ้โหหลบได้งั้นเหรอ มอบชีวิตแกมาให้ฉันซะ ดูเหมือนว่าคุณจะดูถูกผมเกินไปนะครับ คุณวูป้าเต้า ฮึ เอ๊ะ ไม่จริงนะ ทำไมหมัดของผู้นำตระกูลวูถึงได้เบาขนาดนี้ มันต้องอย่างนั้นฆ่าไอ้หยางชีเลย เดี๋ยวแกก็ต้องตามหยางชีไป และฉันจะส่งวิดีโอนี้ให้คนในตระกูลวู และทุกอย่างจะลงตัวอย่างสมบูรณ์ ฆาตกร ใช่แน่นอน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เก่งกว่าผู้ฆ่าลูกชายของเขา แต่ใบหน้าของหวูป้าเต้านิ่งมากมันผิดปกติอย่างมาก เขารู้อะไรบางอย่างอยู่แล้ว ฉันและนายพวกเราร่วมมือฆ่าไอ้คนที่มันฆ่าบูเทียนด้วยกัน และร่วมมือเป็นอะไรที่น่าขำ ฉันหวังว่ามันจะถูกฆ่าโดยหยางชีในไม่ช้านี้ นายเห็นด้วยนี่ว่าพวกเราทั้งนั้นเท่านั้นที่สามารถร่วมมือกันเพื่อฆ่าไอ้คนที่มันฆ่าบูเทียนได้ แต่อาจารย์ก็สามารถฆ่ามันได้นี่ครับ เป็นแผนที่ดีเลย ถ้านายช่วยฉันฆ่ามัน ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลวูคนต่อไปเป็นนายเท่านั้น และฉันจะให้ รายชื่อคนติดต่อที่นายต้องการด้วย จริงเหรอครับ หากฆ่าหยางชีได้ ฉันจะได้ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลวู และเมืองหลินไห่ที่อยู่ในมือของหวูป้าเต้านั้นมีค่ามากกว่าการฆ่าหวูป้าเต้าอีกนะ มันดีจริงๆ ท่านอาจารย์ ฉันเพิ่งยืนดูจุดอ่อนของหยางชีมันเมื่อกี้ ฉันเชื่อว่าถ้าพวกเราร่วมมือกัน เราจะสามารถล้างแค้นให้บูเทียนได้ อย่า หยางชี แกตายแน่ วันนี้ฉันจะล้างแค้นให้พี่น้องของฉัน อย่าต่อสู้มิฉะนั้นคนที่คุณรักจะตาย มั่นใจเลยว่าฉันจะไม่ทำแน่ๆ เพราะว่ามีบางคนจะฆ่าแทนฉัน ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าคนที่มันฆ่าวูเทียน คุณ bye bye see you again คุณ ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไปเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ